เครื่องดนตรีไทยอันได้แก่เครื่องดนตรีประเภทดีด สี ตี และเป่า ในการแสดงนั้นเสียงของเครื่องเป่าจะมีความโดดเด่น สามารถแสดงให้ถึงอารมณ์ของเพลงได้อย่างเด่นชัด ในการแสดงวงปี่พาทย์ ปี่นับมีบทบาทสำคัญในการแสดง ในด้านรูปธรรมนั้นปี่มีความสำคัญโดยเป็นประธานของวง แต่หากในด้านการกระทำปี่จะโหยหวนในทำนองเพลงทำให้เพลงเกิดความกลมกลืนในทำนอง และสอดคล้องไปกับทางของระนาด ฆ้อง จนกระทั่งมีการกล่าวกันว่าถ้าวงปี่พาทย์ไม่มีปี่ มันเหงา เครื่องเป่านั้นมีอยู่2ชนิด ชนิดแรกคือเครื่องเป่าชนิดไม่มีลิ้นหรือที่เรียกกันว่าขลุ่ย ส่วนปี่นั้นถือเป็นเครื่องเป่าชนิดมีลิ้น ปัจจุบันมีอยู่3ชนิดคือ ปี่ใน ปี่กลางและปี่นอก ปี่ทั้ง3ชนิดนี้มีลักษณะเหมือนกันทุกประการ ต่างกันเพียงขนาดเล็กใหญ่ความสูงต่ำของระดับเสียง ปี่ในมีขนาดใหญ่ที่สุดจะมีเสียงต่ำ รองลงมาก็คือปี่กลางและปี่นอก ซึ่งจะมีขนาดเล็กและเสียงแหลม นอกจากนี้ยังมีปี่มอญที่ได้รับมาจากประเทศอินเดีย และปี่ชวาที่มาจากมาลายู ปี่มอญและปี่ชวาก็มีลักษณะเหมือนกันทุกประการเหมือนกัน นั่นคือลำโพงเสียงตัวเลาปี่จะต่างกันก็แต่เพียงปี่มอญมีขนาดใหญ่กว่าเท่านั้นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีปี่ต่างๆจากชนกลุ่มน้อยของแต่ละกลุ่ม
ทีนี้ถ้าหากว่าพูดถึงปี่ไทยนะครับปรากฏว่ามีหลักฐานมาแล้วมาตั้งแต่ใน สมัย พระนารายณ์นะครับไปอย่างน้อยที่ว่า จดหมายเหตุหรือจดบันทึกของลาลูแบร์นะครับก็ได้กล่าวถึง ทูตของเปอร์เซียในสมัยพระเจ้าสุไลมาน ที่ได้มาเจริญสัมพันธไมตรีกับไทยในสมัยพระนารายณ์ก็ได้กล่าวถึงปี่เหมือนกัน นะครับเพียงแต่บอกว่าแต่เขาใช้คำว่าขลุ่ยนะครับท่านแปล มาเป็นคำว่าขลุ่ยแต่ว่าดูแล้วคงต้องเป็นปี่ซึ่งมีเสียงดังซึ่งในนั้นก็บอกว่าฟังแล้วแสบแก้วหูคือไม่อยากฟังคือแสดงว่าคือเขาไม่ชอบนะครับคืออันนี้นะครับเป็นหลักฐานว่าสำหรับปี่ของเราเนี่ยคือคงมีมาเป็นเวลานานอยู่เหมือนกัน
ในวรรณคดีไทย ผู้ประพันธ์มักนิยมให้พระเอกมีบทบาทเป็นนักรบผู้กล้าหาญ ถือศาสตราวุธในการป้องกันตัวหรือในการรบพุ่ง แต่หากในเรื่องพระอภัยมณีท่านครูกวีเอกสุนทรภู่กลับให้พระอภัยมณีถือปี่เป็นอาวุธคู่กาย นี่ก็แสดงว่า ท่านครูกวีสุนทรภู่นั้นชื่นชมในเสียงปี่ จะขอยกบทกลอนที่ท่านสุนทรภู่กล่าวถึงคุณค่าของดนตรีดังนี้ พระฟังความพราหมณ์น้อยสนองถาม จึงเล่าความจัดแจ้งแถลงไข อันดนตรีมีคุณทุกสิ่งไป ย่อมใช้ได้ดังจินดาข้าบุรินทร์ ถึงมนุษย์ครุฑาเทวราช จตุบาทกลางป่าพนาสิน แม้นปี่เราเป่าไปให้ได้ยิน ก็สุดสิ้นโทโสที่โกรธา ให้ใจอ่อนนอนหลับลืมสติ อันลัทธิดนตรีดีหนักหนา ซึ่งสงสัยไม่สิ้นในวิญญาจงนิทราเถิดจะเป่าให้เจ้าฟัง ก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักกับบทบาทอันสำคัญของปี่เรามาทำความรู้จักกับผู้ที่มีส่วนในการสร้างสรรค์เครื่องดนตรีที่สามารถถ่ายทอดเสียงเพลงออกมาได้อย่างไพเราะเพราะพริ้ง
ฐานของเรา กับที่เขาวางตัวอย่างมาให้ ใช่ไหมวางตัวอย่างมาให้เราทำได้เหมือนเขา อันนี้ถ้าเราทำขึ้นมาเองว่าตามใจเราบางทีเราปรุงอาหารเนี่ยระวังเราอร่อยแต่คนทานเขาบอกใช้ไม่ได้เลยล่ะใช่ไหมเพราะงั้นเราก็ทำตามใจผู้มาซื้อ หรือผู้เล่น เขาว่าดีเราก็ดีใจเลยบอกว่าดีไม่ดีก็อยู่ที่ผู้เล่น
จากไม้เป็นท่อนๆก็ถูกนำมากลึงจนเป็นรูปร่างคร่าวๆของปี่ตามขนาดที่เราต้องการ หาจุดศูนย์กลางของลำไม้ให้ถูกต้อง ซึ่งเป็นจุดสำคัญในการเกิดเสียงจนกระทั่งตกแต่งให้สวยงามและได้ปี่ที่สมบูรณ์แบบ สามารถถ่ายทอดสำเนียงเสียงตามอารมณ์ของเพลงและนักเลงปี่ได้อย่างไพเราะ
ปีที่มีบทบาทสำคัญมาก โดยเฉพาะใน ละแวก Southeast Asia นะฮะเราเรียกเป็นภาษาไทยอุษาคเนย์นะฮะภาคพื้นนี้จะมีความสำคัญเกี่ยวกับปี่มากนะครับ ปี่เป็นเครื่องดนตรีทำด้วยไม้เนื้อแข็ง แล้วที่สำคัญก็คือเป็นเครื่องดนตรีของชาวบ้าน มันดังนะฮะแล้วปี่เป็นเครื่องดนตรี ที่ดำเนินทำนองใช้ดำเนินทำนองเมื่อดำเนินทำนองเนี่ย เป็นบทบาทสำคัญที่จะทำให้คนผู้ฟังเนี่ยเกิดความชื่นชมสนุกสนานกับเสียงปี่ บทบาทสำคัญอีกประการหนึ่งเกี่ยวกับความเชื่อเนี่ย มนุษย์เชื่อว่าคนตายไปแล้วเนี่ย วิญญาณจะไปอยู่ในที่สงบโดยอาศัยเสียงปี่ เพราะฉะนั้นปี่จะเกี่ยวข้องกับดนตรีที่เป็นพิธีกรรม ดนตรีที่เกี่ยวกับพิธีกรรมทั้งหมดขาดปี่ไม่ได้ ต้องมีปี่อยู่เพราะเชื่อว่าปี่สามารถเสียงปี่เนี่ยนะสามารถนำดวงวิญญาณไปสู่สุคติได้ เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับการทำพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเกิดการตายนะครับที่เป็นพิธีกรรมสำคัญของชีวิตเนี่ยนะ จะมีปี่ประกอบ
จากสำเนียงปี่ที่ถูกถ่ายทอดมาจากลำปี่ของนักเลงปี่นั้น เพลงที่ถูกถ่ายทอดออกมาสามารถบ่งบอกได้ถึงอารมณ์เพลง เช่น จากเพลงอีเหนาแปลงนี้ สำเนียงปี่จะโหยหวนชวนเศร้าโศกไปตามทำนองด้วย ในทำนองเพลงที่สนุกสนานร่าเริง อย่างเพลงกราวตะลุง ปี่ก็สามารถถ่ายทอดได้ถึงอารมณ์ที่รื่นเริงเช่นเดียวกัน
ก็มีความสำคัญเหมือนกับเครื่องดนตรีอื่นๆแต่ว่าบทบาทของปี่นั้นมีหน้าที่ดำเนินทำนอง คือบรรเลงทำนองเมื่อบรรเลงทำนองแล้วมีเสียงดังเนี่ย ทุกคนฟังเสียงปี่โดยเฉพาะอย่างโนราหนังตะลุงเนี่ย บทบาทของปี่จะมีความสำคัญสูงเพราะมีปี่เราเดียวเท่านั้นที่ทำทำนองอย่างอื่นจะต้องตามปี่หมด นะครับ
ในวงเครื่องโนราหรือวงปี่พาทย์ชาตรีซึ่งประกอบไปด้วยกลองตุ๊กมง ฉิ่ง ทับ และปี่นั้น ปี่จะมีหน้าที่เป็นผู้นำโดยที่เครื่องดนตรีอื่นๆจะเป็นตัวกำกับจังหวะ ดนตรีในหนังตะลุง ซึ่งใช้ปี่พาทย์ชาตรีนั้นปี่จะมีบทบาทมากในการแสดงหนังตะลุง เพราะนอกจากปี่จะเป็นเครื่องดนตรีที่นำเสียงเครื่องดนตรีอื่นๆแล้ว โดยมีทับเป็นตัวกำกับจังหวะ ในขณะที่ในหนังกำลังสวมวิญญาณเชิดตัวหนังให้มีชีวิตชีวาขึ้นมานั้น ในหนังจะต้องคอยฟังเสียงปี่ แล้วเชิดรูปหนังให้โยกย้ายลีลาไปตามทำนองปี่ การแสดงดนตรีของโนรา ก็ใช้ปี่เป็นตัวนำเครื่องดนตรีชิ้นอื่นๆ เช่นเดียวกับดนตรีในหนังตะลุง จากอดีตจนมาถึงปัจจุบัน ครูปี่ที่มีชื่อเสียงได้เกิดขึ้นมามากมายหลายท่าน แต่สำหรับนักเลงปี่ในอดีตและปัจจุบันย่อมไม่มีใครที่ไม่รู้จักครูเทียบคงลายทอง และครูปี๊บคงลายทอง ซึ่งเป็นทายาทโดยตรงของครูเทียบ
อายุ พอที่จะเป่าปี่ได้ ความเคยชินอย่างหนึ่งที่คุณพ่อได้เป่าปี่อยู่ทุกวันนะฮะแล้วก็ความ จินตนาการเกิดจากความรักในเสียงของปี่เนี่ย ที่ได้ยินอยู่ทุกวันทุกวันมันก็เกิดความชื่นชม แล้วก็ อยากที่จะหัดอยากที่จะลองเป่า ผมอาจจะโชคดีกว่าบางคน ที่คุณพ่อเป็นคนเป่าปี่แล้วก็ เป็นต้นแบบ เราก็เลยได้รับ ต้นแบบอันนั้นมานะฮะ
เพลงครูของปี่เนี่ยในตระกูลเพลงที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทั้งหมด เป็นเพลงสำคัญสำหรับปี่หมด ทีนี้ ที่เหลือหลงเหลืออยู่ปัจจุบันเนี่ยนะ ผมคิดว่าเพลงปี่ที่เกี่ยวข้องกับพระอิศวร เพลงปี่ที่เกี่ยวข้องกับ ฤาษีในหนังตะลุงนะฮะ เพลงปี่ที่เกี่ยวข้องกับ การไหว้ครูของโนรา เพลงปี่ที่เกี่ยวกับการไหว้ครูของ นักมวย การกระบี่กระบองฟันดาบ ผมเชื่อว่าเพลงปี่เหล่านี้เป็นปี่ที่สำคัญ เพลงปี่ที่เกี่ยวข้องกับการประโคมศพ ครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องพิธีกรรม เมื่อเป็นเรื่องพิธีกรรมเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ต้องยึดไว้อย่างเดิม อย่างปี่ที่เกี่ยวข้องกับความสนุกสนานนั้นมันเปลี่ยนไปได้เรื่อย เพราะความสนุกสนานขึ้นอยู่กับยุคสมัย แต่ว่า เพลงปี่ที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมเปลี่ยนแปลงไม่ได้ และนั่นคือครู นะครับสำคัญที่สุด พ่อสอนลูกหรือแม่สอนลูกคือการเลียนแบบ ซึ่งเป็นวิธีการ สืบทอดมาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันแต่ในโรงเรียนดนตรีทั่วโลก ที่ดีที่สุดนะไม่ว่าจะโรงเรียนดนตรีที่ไหนก็แล้วแต่ เรียนโดยการเลียนแบบทั้งสิ้นคือครูเล่นให้ดูและนักเรียนทำตาม นะครับเพราะฉะนั้นนักปี่โบราณก็คือ ฟังจำทำตามครู
ในการฝึกหัดเป่าปี่นั้น ผู้เล่นจะต้องฝึกการกระดิกนิ้ว การเปิดรูระบายลม ซึ่งหมายถึงผู้เล่นต้องสูดลมให้เต็มท้อง อัดลมไว้ในปาก แล้วเวลาที่เป่านั้น ผู้เล่นต้องระบายลมที่ออกมาจากปากเพียงครึ่งหนึ่ง พร้อมทั้งสูดลมหายใจเข้าทางจมูกด้วย ดังนั้นในปัจจุบันจึงหาฟังเสียงปี่จากนักดนตรีรุ่นใหม่แทบไม่ได้ เพราะผู้หัดเล่นใหม่นั้น นิยมหัดเล่นเครื่องดนตรีชนิดอื่น เช่น ขิม ซอ จะเข้ เพราะการหัดเป่าปี่นั้นมันหัดยากมาก นอกจากผู้เล่นต้องรู้จักการระบายลมในการเป่าปี่ ทั้งยังต้องสามารถเป่าให้ได้ตลอดรอดฝั่ง โดยที่เสียงนั้นไม่ขาดเป็นห่วงๆไป เมื่ออดีต ผู้ใดที่ต้องการเป็นนักเลงปี่ นอกจากจะต้องระบายลมในการเป่าให้ได้ดีแล้ว ยังต้องเป็นผู้ซึ่งมีความภาคเพียร มีความอุตสาหะ ตลอดจนมีความจำดี เพราะในอดีตนั้น การฝึกหัดเป่าปี่ เวลาต่อเพลงจะต่อกันเป็นตอนๆ ซึ่งต้องอาศัยการจำเป็นหลัก เพราะเนื่องจากในอดีตนั้นยังไม่มีการบันทึกเสียง และยังไม่มีการบันทึกเป็นโน้ตสำหรับคนรุ่นใหม่ที่จะสามารถฝึกหัดได้เหมือนในปัจจุบัน
ผมคิดว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดของสังคมไทยปัจจุบันคือ รู้รากเหง้าของตัวเอง การรู้รากเหง้าของตัวเองเนี่ยเป็นบทบาทสำคัญที่จะ เอาอดีต ของเก่าเนี่ยมารับใช้ปัจจุบัน และมองเห็นอนาคตผมยกตัวอย่างอย่างปี่เนี่ยนะเป็นเครื่องดนตรีที่สำคัญมากๆฝรั่งเขาเรียกว่าชอม ของฝรั่งนั้นอยู่ในพิพิธภัณฑ์ไปแล้ว ถ้าเราสืบสาวเล่าความว่าปี่นี้มันอยู่ยังไงตะวันตกนั้นปัจจุบันเป็นโอโบ นะครับ ปี่โอโบนั้นตระกูลปู่ของปี่นั้นไปจากตะวันออก ไปอยู่แถวแถวตุรกีไปอยู่แถว ยุโรปตะวันออกเนี่ย ประมาณ400ปีไปอยู่ตั้งแต่ศตวรรษที่12คริสตศตวรรษที่12ไปอยู่ที่นั่น400ปีและพัฒนาการมาเป็นปี่โอโบ จากชอมนะฮะ แล้วตอนนี้ เขาใช้โอโบอยู่ในวงซิมโฟนีไปแล้ว นั่นเป็นผลสัมฤทธิ์ ของปี่ ที่เป็นปัจจุบันของยุโรปสังคมที่เจริญแล้วแต่สังคมบ้านเรานั้น ปี่เดิม ที่เป็นชอมยังอยู่แล้วยังมีชีวิตอยู่ แต่คนก็ไม่ได้เอามาติดต่อประติดประต่อว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันประติดประต่อกันยังไง ไอ้สิ่งที่เหมือนกันก็คือ ปี่ใช้ลิ้น หลายชั้น ปี่ภาคกลางใช้ลิ้นแค่4ชั้นปี่ภาคใต้ใช้ลิ้น6ชั้น ปี่ของฝรั่งปัจจุบัน double reed เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโอโบหรือบาซูนเนี่ยใช้ลิ้นแค่2ชั้น แต่หมายความว่า บทบาทหน้าที่มันเปลี่ยนกันไป บทบาทหน้าที่จะบอกว่าอะไรดีกว่าอะไรไม่ได้ แต่หน้าที่มันต่างกันทำหน้าที่ต่างกันปี่ที่เป็นปัจจุบันของบ้านเราเนี่ยในสังคม อุษาคเนย์หรือ Southeast Asia เนี่ย ยังมีบทบาทสำคัญต่อชีวิต ละแวกนี้เพราะชีวิตละแวกนี้เป็นเกี่ยวข้องกับชีวิตสังคมเกษตรกรรม นะครับ สังเกตดูปี่เล่าปี่เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ จะมีเป็นกระพุ้งอยู่ตรงกลางเนี่ย พัฒนาการมาจากผมเชื่อว่าพัฒนาการมาจากเต้า นะฮะทำไมกระพุ้งตรงกลาง ทีนี้ สิ่งเหล่านี้ จำเป็นที่จะต้องรู้จักอดีต รู้รากเหง้าของตัวเองและเอาสิ่งเหล่านั้นมาพัฒนาเพื่อชีวิตปัจจุบัน
เสน่ห์ของปี่ ไม่เป็นที่ซาบซึ้งของคนรุ่นใหม่เสียแล้ว เนื่องจากสิ่งแวดล้อมของคนรุ่นใหม่นั้นรายล้อมไปด้วยสิ่งยั่วยวน และอารยธรรมตะวันตก แต่กระนั้น เสียงปี่ของคนไทยก็ยังคงโหยหวนเพื่อให้คนไทยตระหนักต่อความเป็นเจ้าของมรดกชิ้นสำคัญนี้ เพียงหันกลับมามองร่องรอยสิ่งสำคัญ และคุณค่าของความเป็นไทย ซึ่งเราเพิ่งละเลยไปได้ไม่นานเท่านั้นเอง